กันน้องเป็นเป็นอ่าเป็นดาราถูกป่ะน้องเนี่ยมีความรับผิดชอบในการรับงานนะครับน้องก็จะทำการบ้านก่อนว่าเฮ้ยรับงานนี้น้องก็จะทำการบ้านเพื่อให้งานออกมาดีที่สุดสวยที่สุดไอ้นี่ที่สุดถูกต้องไหม อ่า มันก็จึงเป็นเหตุว่าเอ้ยจริงๆแล้วน้องไปครั้งนี้น้องไม่ได้ไปกินข้าวหรือเปล่าเพราะลองคิดดูน้องอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะ แล้วบินตรงมาเพื่อจะมาเพื่อมาขึ้นเรือกินข้าวกับเพื่อนเนี่ย มันก็มีอะไรที่ผิดพิรุธผิดสังเกตแล้ว ถูกต้องไหม แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยน้องอยู่ภูเก็ตแล้วบินมาเพื่อจะมาโปรโมทเรือ อันนี้มันสมเหตุสมผลไหมสมเหตุสมผลมากกว่าป่ะ แล้วพอมาลงเรือพอมาอะไรปุ๊บก็ออกไปก็คิดว่าจะเป็นลงเรือถูกต้องไหมก็คิดว่าจะเป็นโปรโมทเรือแต่สุดท้ายแล้วไปกินข้าวไปกินอะไรเสร็จมันไม่ใช่การโปรโมทเรือ น้องก็เลยไม่พอใจหรือเปล่า เลยมีการทะเลาะกันหรือเปล่ามีอะไรกันหรือเปล่าแล้วน้องอาจจะไปเจออะไรคนพวกนี้หรือเปล่า ถูกต้องไหมมีการไปตรงไหนหรือเปล่าไม่รู้แล้วพยายามที่จะให้น้องไปหรือเปล่า แล้วน้องไม่ยอมหรือเปล่า นะเมื่อน้องไม่ยอมแล้วก็เกิดทำอะไรหรือเปล่าสมมตินะครับว่าน้องอาจจะขึ้นเรือไปตั้งแต่ตอนสองทุ่มโดยโดยมีการบอกว่าอ๋อเดี๋ยวไปโปรโมทเรือลำนี้ สมมตินะครับอันนี้ผมไม่ได้ยืนยันนะครับแต่ผมวิเคราะห์เฉยๆนะครับว่าสมมตินะครับ ปกติอยู่เรือลำนี้แล้วมีเรืออีกลำมาเทียบแล้วบอกว่า เดี๋ยวเนี้ยไปถ่ายรูปโปรโมทเรือลำนี้ แล้วน้องก็ไปกับเรือลำนี้ นะครับอ่าน้องก็ไปกับเรือลำนี้ อ่าถูกต้องไหมฮะ พอไปกับเรือลำนี้ก็เลยมีการอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะแบบเหมือนกับจะหลอกล่อน้องก่อนอะนะครับทำว่าจะโทรไทยทงแต่แบบแล้วก็ไปปิด มือถือของน้องซะ ปิดให้เป็นโหมดไอ้นี่ซะถูกต้องไหม นะแต่น้องเนี่ยแน่นอนครับสักพักนึงเนี่ยหลอกน้องได้ครั้งแรกถูกป่ะแรกใหม่ๆถูกต้องไหมแต่พอเวลาปุ๊บไอ้นี่น้องก็เลยเฮ้ยคิดได้เฮ้ยมันไม่ใช่การโปรโมทเรือน้องก็เลยไม่ยอมหรือเปล่า ก็เลยมีการโต้เถียงกันมีอะไรกันหรือเปล่า ก็เลยจัดการน้องหรือเปล่า เออเป็นไปได้ไหม แบบนี้เป็นไปได้ไหมคิดว่าคิดว่าเป็นไปได้ไหม อ่า ใช่เลย แบบนั้นแหละ สมเหตุสมผลค่ะประมาณนั้นครับ เป็นไปได้ค่ะ เออ ไม่ยอมปิดปาก ไม่ยอมก็เลยปิดปากอะไรเงี้ย เป็นไปได้เลยค่ะ จริงแหละ ใช่เลยค่ะเป็นไปได้นะอันนี้คือเราวิเคราะห์กันเราวิเคราะห์กันนะครับเราวิเคราะห์กันว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่าเพราะตอนนี้คือหลักฐานที่เอามาก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เราคุยวิเคราะห์จากหลักฐานแล้วเชื่อมโยงเราไม่ได้ยืนยันว่าจริงหรือไม่จริงแต่เราวิเคราะห์ได้ว่าเฮ้ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้เพราะอะไรครับเพราะมันเป็นไปไม่ได้ไงแล้วโทรศัพท์มือถือของน้องน่ะปิดตั้งแต่เวลา สองทุ่มสามสิบหก แล้วเวลาสองทุ่มสี่สิบ นะครับ กตทำไมโทรหาน้องแตงโม เพราะกตไม่รู้ว่าเครื่องน้องแตงโมปิดหรือเปล่า คิดทางบวกดีแล้ว ทีแรกออกมาดิ้นนะครับอะไรสรุปคือที่แน่ๆน้องแตงโมไม่ยอมเลยเกิดอาการตอบโต้ใช่นะครับกตย่อมาจากแก่น แล้วเหตุการณ์ต่อไปค่ะ ถ้าทำผิดสัญญางานทำไมต้องฆ่าน้องนะครับต้องมีเหตุอื่นคือไม่ได้ทำผิดสัญญางานหรอกครับ ผมว่าน้องไม่ได้ทำผิดสัญญาแต่น้องอ่ะไม่พอใจหรือเปล่า ไม่พอใจหรือเปล่าไม่พอใจที่ว่าเฮ้ยมึงหลอกกูมามาอะไรกูมาเงี้ยถูกต้องไหม และอีกภาพหนึ่งก็คือว่านะครับภาพที่ <coughs> มีข้างในข้างในมือมือมือถือของน้องเนี่ยอีกภาพอันนี้ก็งงเหมือนกันถูกป่ะคือผมกำลังผมกำลังมองว่าทีแรกเขาก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรหรอกแต่น้องไม่ยอมหรือเปล่าแล้วน้องไปรู้ไปรู้ความลับหรือเปล่าถูกต้องไหมน้องไปรู้ความลับหรือเปล่า ถูกป่ะคือหลอกให้น้องมาถ่ายถูกต้องไหมอ่าแล้วเอาไปอีกเรือหนึ่งซึ่งเรือลำนั้นมี เรียกว่าทุกอย่างอยู่หรือเปล่านะครับหรืออาจจะไม่ได้อยู่บนเรือแต่เอาน้องแต่เอาน้องเนี่ยนะครับเอาน้องมาเขาเรียกอะไรอ่ะ ง่ายๆทีแรกก็คิดว่าจะเอาน้องมา entertain ฮะเอามาให้ใครสักคนหนึ่งนะแล้วน้องไม่ยอมหรือเปล่า ถูกป่ะ อ่าในนั้นไม่ถึงขนาดฆ่ากันหรอกเชื่อสิถูกต้องไหมนั่นแหละแล้วเจออะไรหรือเปล่าพอน้องเจออะไรหรือเปล่าแล้วน้องอาจจะแบบเหมือนกับว่า อาจจะต้องการจะหนีหรือเปล่า ถูกป่ะ เออเหมือนกับแบบ คือเข้าใจป่ะเฮ้ยมาอยู่ในกลุ่มนั้นอะแล้วน้องมีความรู้สึกไม่ปลอดภัยน้องก็เลยคิดจะหนีหรือเปล่า ถูกป่ะเมื่อน้องคิดจะหนีแล้วคนเหล่านั้นก็พยายามฝางหรือเปล่าแล้วน้องก็สู้หรือเปล่า อ่าน้องสู้หรือเปล่า แล้วก็มีการพลั้งมือโดนไป ถูกป่ะทำร้ายน้องไปก็กลัวว่าน้องน่ะจะออกไปไอ้นี่ก็เลยต้องจัดการซะหรือเปล่า เพราะน้องไปรู้ความลับแล้วไงแล้วน้องคิดจะหนีไง เพราะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่คนที่จะไปแบบเนี้ยนะครับก็คือพอไปถึงเวลาก็เลยตามเลยไงนึกออกป่ะใหม่ๆเนี่ยไม่ยอม นะอันนี้ผมเจอเยอะเจอบ่อย พิตตี้นางแบบหรืออะไรหลายๆคนเนี่ยนะครับทีแรกไปไม่ยอมแต่พอพอไปอยู่ในสถานการณ์นั้นแล้วอะ ก็ต้องเลยตามเลยเอออห่อหมก แต่น้องเนี่ย ไม่ยอมหรือเปล่า เมาด้วยร้อนด้วยผมว่านะเพราะน้องเป็นคนที่คือน้องน่ะนะครับจากลักษณะท่าทางของน้องอะ น้องคือนักเลง น้องใจใจน้องอะผู้ชายอะนึกออกป่ะคือนักเลงอะ ไม่กลัว ใช่ค่ะ น้องรู้ความงับรับไงเลยผิด จี พี เอส เรือเสียตำรวจไม่ตรวจตรวจได้ไงตรวจก็เจอดิ อืมอันนี้เราวิเคราะห์กันนะเราวิเคราะห์กันนะอ่าเราวิเคราะห์กันนะอ่าเราวิเคราะห์เสร็จเจ้าหน้าที่ตำรวจ ดี เอส ไอ ลองไปตรวจสอบดูว่าจริงเปล่าอุ้ยยะ ใช่ใจนักเลงสู้ตายใช่ พวกนั้นมาถือว่ามีเงิน น้องคงคิดว่าเป็นดาราคงไม่มีใครกล้าทำร้าย ใช่ใช่ น้องก็คงคิดว่าเฮ้ยตัวตัวเองเป็นดาราแล้วไม่มีใครกล้าทำร้ายอะไรเงี้ย แล้วทำไมต้องสั่งปิดโรงแรม สั่งปิดโรงแรมอันนี้ไม่มีข้อมูลโรงแรมนะครับ เราจะสู้กันสำเร็จไหม คุณลิน นะครับถามว่าเราจะสู้กันสำเร็จไหม ผมบอกเลยครับ ตอนนี้เตรียมเข้าสังเต ร้อยบวกแล้ว ข้อมูลหลักฐานถึงหมดแล้วร้อยบวก ร้อยบวกแล้ว แต่งานนี้บอกแล้วไงว่า ยกทั้งบ่อ นะครับในบ่อนี้มีเท่าไหร่เอาให้หมดไม่ใช่ในบ่อนี้มันมีเยอะแต่เอาแค่ร้อยตัวไม่เอาครับ ตอนนี้ต้องการเอาหมดทั้งบ่อ ปลาบ่อนี้มีเท่าไหร่เอาหมดทั้งบ่อครับ แต่ตอนนี้ที่เชื่อมโยงแล้วประมาณร้อยตัว นะครับอ่าเป็นปลาเผาแน่ๆหนึ่งร้อยตัว นะเป็นปลาเผาแน่ๆหนึ่งร้อยตัว แต่ต้องเอาขึ้นมาเผาให้หมดไง อาจารย์ประเทศก็บอกแล้วนะครับเอาทั้งบ่อถูกต้องครับ คนชื่ออริสมา มา ยกบ่อไปเลยถูกต้องครับ นะผมบอกได้เลยครับ ข้อมูลตอนนี้นะครับประมาณหนึ่งร้อยตัวเป็นปลาเผาไปเรียบร้อยแล้ว แต่เอาให้หมดครับ ขอบคุณเจ้าของช่องนะคะที่กล้าหาญมาก ขอบคุณครับ นะและผมไม่ใช่เพิ่งมาพูดนะครับผมพูดมาตั้งแต่สามปีที่แล้วครับผมเชื่อว่าในเนี้ยมีหลายๆคนที่ติดตามผมอยู่และหลายๆคนที่มาติดตามผมก็เพราะเรื่องน้องแตงโมแหละครับผมพูดมาตั้งแต่สามปีที่แล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมาพูด นักรบไม้กระดกระวังตัวด้วยนะครับผมเป็นห่วงขอบคุณครับที่เป็นห่วงแต่ไม่ต้องกลัวครับผมอยู่ในแสงครับ ผมไม่ได้กลัวนะครับผมอยู่ในแสงแต่ถ้าเมื่อยี่สิบปีก่อนเนี่ยผมจะกลัวครับเพราะอะไรครับเพราะผมอยู่ในที่มืด แต่ตอนนี้ผมอยู่ในแสง นะครับ ใช่ค่ะระวังตัวด้วยนะขอบคุณมากครับแต่วันนี้ผมผมไม่ได้กลัวนะครับเพราะผมอยู่ในแสง ขอบคุณมากครับ และอีกอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งถ้าผมจะเป็นอะไรไป นะผมก็ใช้ชีวิตมา คุ้มแล้ว ไม่มีอะไรต้องติดแล้ว ถ้าจะเป็นอะไรไปตอนนี้ก็ขอบคุณมันเพราะอะไรครับเพราะผมจะได้ไปสบายสักที เพราะอะไรครับเคยเห็นไหมครับ คนตุยเนี่ยมีใครลำบากไหม มีใครลำบากไหม ไม่มีใครลำบากลำบากกลับมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นผมไม่กลัวเลยครับถ้าจะตุย แต่ก็ดีนะครับ ถ้าผมตุยขึ้นมารับประกันได้เลยครับมึงยิ่งเปิดแผลมึงอย่างอย่างใหญ่โตมโหฬารเลยครับ อ่าจับค่ะพวกมันแอบส่อง มันไม่ใช่เพิ่งแอบส่องครับ มันมาส่องผมตั้งแต่สามปีที่แล้วครับและมันก็มีการใช้อวตารน่ะ มาขุดข้อมูลของผมอ่ะ นะครับ มาดิสเครดิตผมอะว่าผมเป็นรปภซึ่งผมเองก็ไม่เคยปิดบังว่าผมเคยเป็นรปภ ผมก็ใส่ชุดรปภเมื่อก่อนเนี้ยตอนอ่าตอนที่ผมทำคลิปผมไลฟ์สดอะผมใส่ชุดรปภนะ เออแต่เมื่อก่อนนี้มันก็เคยมาดิสเครดิตผมแต่ผมไม่สนใจอะผมบอกแล้ว อ่าเพราะฉะนั้นผมไม่กลัวเลยครับตอนนี้ ประเทศไทยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคืออำนาจนะครับในมือที่ ที่เป็นใหญ่อ่าเพราะฉะนั้นผมไม่ได้กลัวเลยครับแล้วผมพูดมาตั้งแต่สามปีที่แล้วแล้วผมก็ยังยืนยันคำเดิม นะผมก็ยังยืนยันคำเดิมผมก็ยังอยู่จุดเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมวิเคราะห์คือผมวิเคราะห์ตามหลักฐานที่โผล่มาเรื่อยๆ ลูกชายเป็นรปภค่ะตอนนี้ ให้เป็นคนดีก็พอถูกต้องครับคือวันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า เมื่อก่อนเนี้ยนะครับผมยังหาสาเหตุไม่ได้ผมยังเชื่อว่าน้องแตงโมตกเรือ นะแต่ผมไม่เชื่อว่าน้องแตงโมนะครับ อ่า โดนใบพัด และผมเชื่อว่าน้องแตงโมตกเรือแต่ผมไม่เชื่อว่าน้องแตงโมโดนใบพัด และผมผมสันนิษฐานว่าน้องแตงโมน่ะตกหัวเรือ แต่ตอนเนี้ย นะครับ ตอนเนี้ยข้อมูลที่ผมได้มาและข้อมูลที่มีอยู่ผมว่าน้องแตงโมโดนโดนจับกดน้ำเสียชีวิต นะเพราะผลชันสูตรบอกว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตจากการจมน้ำแต่น้องไม่ได้ตกน้ำ แต่น้องต้องโดนกดน้ำ เพราะจากข้อมูลก็คือในปากน้องมีดินมีทรายมีโคลนและมีคราบเขม่า หลังน้องมีใบไม้ติดอยู่ อ่า คือตอนนั้นทำไมผมถึงเชื่อแบบนั้น เพราะผมมีข้อมูลแค่นั้นมีหลักฐานแค่นั้นผมก็บอกแล้วว่าผมอะเอาตามหลักฐานไปตามหลักฐานไปอะไรหลักฐานถูกต้องไหมแต่ณตอนเนี้ย เฮ้ยหลักฐานมาผลชันสูตรเชื่อถือไม่ได้ ความรู้ความสามารถไม่ได้อยู่ที่เครื่องแต่งกายใช่ครับ ผมจะดูดูคนที่กฎมันจะทำให้กฎหมายไอ้เป็นอะไร ทำไมถึงไป ขู่บ้านพระอาทิตย์กรรม ทำไมไม่ไปขู่บ้านพระอาทิตย์กรรม อย่าไปกลัวคนชั่วนะครับคนดีดีกว่าใช่ผมก็ไม่เชื่อว่าแตงโมไปฉี่ผมไม่เชื่ออยู่แล้วครับว่าแตงโมไปฉี่อ่ะคือผมไม่เชื่อว่าแตงโมไปฉี่ถูกต้องไหม อ่า ผมไม่เชื่ออยู่แล้วว่าแตงโมไปฉี่ อ่า แต่ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ สมมุตินะครับ มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ว่าน้องแตงโมน่ะอาจจะตกหัวเรือ ถูกต้องไหมตกเรือ เพราะมีการทะเลาะกันมีอะไรกันอาจจะแบบคือที่ผมคิดตอนนั้นนะครับ ที่ผมคิดอะคือผมไม่อ่าผมไม่ได้รู้เรื่องผลชันสูตรอะไรมากอะผมก็คิดว่าเฮ้ยอาจจะแบบเหมือนกับกินกินเหล้ากินเบียร์กันใช่ไหมกินไวน์เนี่ยแล้วเมาแล้วก็เต้นกันอ่าเต้นไปเต้นมาเต้นไปเต้นมาอะไรเงี้ยแล้วน้องพลัดตก พลัดตกเรือไป หรืออาจจะมีคนบางคนนะไปกระแทกน้องจนน้องตกไป คือเมื่อก่อนเนี่ยคิดแบบนั้นถูกต้องไหมแต่พอ คุณหญิงหมอเนี่ยนะครับ ออกมาให้ความเห็นเรื่องของผลชันสูตรครั้งแรกเนี่ยโอ้โหมันชัดเลยครับ มันชัดเลยอะ ว่าเป็นไปไม่ได้ที่น้องจะตกน้ำลึก แล้วน้องจะจมน้ำเสียชีวิต น้องต้องโดนกด